เอา มีข่าวดีมาแจ้งอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะลงคนละครึ่งเฟส 5 และตอนนี้เนี่ยไปตรวจสอบแล้วมันเหลืออีกประมาณ3ล้านสิทธิ์เศษ ซึ่งเป็นผลมาจากคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกก็ถูกตัดสิทธิ์ไปมันเหลือสิทธิ์ประมาณ3ล้านสิทธิ์ ตอนนี้กระทรวงการคลังจะเปิดลงอีกแล้วนะครับ23 กันยายนถึง 1 ตุลาคมปี 2565 นี้เอาเปิดลงอีกหนึ่งรอบนะครับเหมือนเดิมครับใครที่สนใจนะก็ไปแอปเป๋าตังหรือว่า www.konlakhrueng.com นะครับลงได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มส่วนอีกหลายๆคน คงเป็นเหมือนผม800 บาท 2 เดือนใช่ไหมคือตอนนี้แค่กันยา ไม่พอเลยฮะ ไม่ได้วางแผนการใช้จ่ายอยากกินอะไรนี่ ก็ไปซื้อมาฮะ หมดแล้ว800 บาทไม่พอใช้ เอา มีข่าวดีมาแจ้งอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะลงคนละครึ่งเฟส 5 และตอนนี้เนี่ยไปตรวจสอบแล้วมันเหลืออีกประมาณ3ล้านสิทธิ์เศษ ซึ่งเป็นผลมาจากคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกก็ถูกตัดสิทธิ์ไปมันเหลือสิทธิ์ประมาณ3ล้านสิทธิ์ ตอนนี้กระทรวงการคลังจะเปิดลงอีกแล้วนะครับ23 กันยายนถึง 1 ตุลาคมปี 2565 นี้เอาเปิดลงอีกหนึ่งรอบนะครับเหมือนเดิมครับใครที่สนใจนะก็ไปแอปเป๋าตังหรือว่า www.konlakhrueng.com นะครับลงได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มส่วนอีกหลายๆคน คงเป็นเหมือนผม800 บาท 2 เดือนใช่ไหมคือตอนนี้แค่กันยา ไม่พอเลยฮะ ไม่ได้วางแผนการใช้จ่ายอยากกินอะไรนี่ ก็ไปซื้อมาฮะ หมดแล้ว800 บาทไม่พอใช้ เอา มีข่าวดีมาแจ้งอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะลงคนละครึ่งเฟส 5 และตอนนี้เนี่ยไปตรวจสอบแล้วมันเหลืออีกประมาณ3ล้านสิทธิ์เศษ ซึ่งเป็นผลมาจากคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกก็ถูกตัดสิทธิ์ไปมันเหลือสิทธิ์ประมาณ3ล้านสิทธิ์ ตอนนี้กระทรวงการคลังจะเปิดลงอีกแล้วนะครับ23 กันยายนถึง 1 ตุลาคมปี 2565 นี้เอาเปิดลงอีกหนึ่งรอบนะครับเหมือนเดิมครับใครที่สนใจนะก็ไปแอปเป๋าตังหรือว่า www.konlakhrueng.com นะครับลงได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มส่วนอีกหลายๆคน คงเป็นเหมือนผม800 บาท 2 เดือนใช่ไหมคือตอนนี้แค่กันยา ไม่พอเลยฮะ ไม่ได้วางแผนการใช้จ่ายอยากกินอะไรนี่ ก็ไปซื้อมาฮะ หมดแล้ว800 บาทไม่พอใช้